ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ฉันก็อยากรู้จริงๆ ฉันก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะไร ไม่รู้ตั้งชื่อส้นตีนอะไรของมัน จะไปได้ยัง ถ้าไม่ไปก็ฟังวนไปแบบนี้แหละ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เปิดมากูงงตามชื่อเกมเลยเนี่ย โอเคสวัสดีครับสวัสดีผมพีกุ้งเองนะฮะ มีน้องส่งเกมนี้มาให้เล่นนะครับ น้องบอกโอ้พี่ในเกมผีบอกพี่ชอบแน่ เดี๋ยวกูไม่ชอบเล่นเกมผี เฮ้ยแต่นี่แตกต่าง อ่ะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ โอเค แตกต่างจริง เปิดมาก็เชี่ยอะไรก็ไม่รู้แล้วฮะ ตีหนึ่งยี่สิบห้านาที บ้านหลังหนึ่งแถวชานเมือง อุ้ย เอ้า นี่พ่อไอ้ตั้งยังไม่นอนอีกแล้วเนี่ย สาว ชื่อสาว อุ้ย โอ้โห เสียงดังมาก อุ้ย อะไรวะเนี่ย สมุดเรียนเด็กชายตั้ง ไอยะ ไอยะอัมมังงัง ปังปัง ซีเรียลเฮียอะไรเนี่ย เขียนบ้าอะไรวะเนี่ย เออ จริง โปสเตอร์พัมพัม พัมพัมช้างน้อย โปสเตอร์เกมพลาสติกเกียร์ห้าโอ้ เมทัลเกียร์นี่มันลุงงู ห้องฉันแต่ยังไม่อยากนอน โอเค ได้ ได้ นี่น้องชายใช่ไหม ไปนอนได้แล้วมัวแต่ดูทีวีนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เขาดูโทรศัพท์กันหมดแล้ว อ้าว ไม่พี่ พี่ต้องดูก่อน ในโทรทัศน์มันประกาศอะไรก็ไม่รู้ ไหนสิ โปรดทราบ มีเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ มีคนแจ้งว่ามีผีหลอกเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดี และอย่าออกไปไหนในเวลานี้ ขอขอบคุณ เฮ้ย ดูอะไรเนี่ย รายการผีเหรอ มีแต่ตัวอักษรฉายให้ดูเนี่ย ไอ้ตั้งแกควรไปนอนแล้ว ใช่ที่ไหนล่ะ นี่มันข่าวด่วนเลยนะ เฮ้ย เออเออ จากผีหลอกพ่อไปอยู่แล้ว เฮ้ย what the fuck ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย หญิงสาวโดนผีหลอก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเธอและครอบครัวหลังจากนั้นผ่านไปสามชั่วโมง ก็มีแมวที่ไหนไม่รู้ มันมาเพื่อขโมยของกิน กูสะดุ้งเลย ไอ้เชี่ยนี่ขนาดอาร์ตมันง่าวขนาดนี้กูยังกลัวเลยเหรอวะเนี่ย แมวธรรมดาเงอแล้วทำไมแมวมันเดินสองขาวะก็แปลกๆอู้แล้วมันลื่นลื่นแบบวิ่งเขาถ้าใจเขาวิ่งลื่นไหมทุกคน เครื่องซักผ้า ไม้กวาด ล็อก ถังขยะแต่ข้างในไม่มีของที่กินได้ โอเค เตาแก๊สรู้ไว้ อ้างอ้างอ้างโตเตมูไดสกี <laughs> โอเค อ่า ของกินตู้เย็นมีปลาทูกับอะไรดำๆ What the fuck คืออะไรวะ เอาปลาทูแล้วกัน แมวกินปลาทู อ้าว ตู้กับข้าว แต่ว่าเป็นจานกับเครื่องครัว อ้าว พังอีก ขอบคุณที่สัมผัสสิ่งนี้ <laughs> คืออะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ย แมวรับโทรศัพท์ พ่อ พ่ออยู่ไหน ช่วยดูด้วย หนูโทรหาตำรวจแล้ว แต่ก็มีเสียงแปลกๆดังออกมา มันดังประมาณนี้ โอ้โห มึงจะเอฟเฟกต์ทำเชี่ยอะไร <laughs> ดังมากเลยนะ พ่อได้ยินไหมเนี่ย แมว บ้าเอ้ย พ่อเป็นแมวเหรอเนี่ย ไม่ตลกเลยนะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นผี แมว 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 เนี่ยหนูหลบผีอยู่แถวป่าข้างบ้านนะพ่อ แค่นี้แหละ ลูกครอบครัว โอ้ มีคนเล่นว่าวจุฬาข้างหลัง มันอาจจะเป็น Easter egg แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเกมไอ้นี้ด้วยนะ มันเป็นเกมที่ห้าเลยนะเว้ย มีเกมพันนี้มาห้าเกมแล้วเหรอ เอาละ กลับ อ้าว กลับปุ๊บจบเลยป่ะเนี่ย กลับ โอเค กลับ หลังจากแมวได้กินปลาทูมันก็กลับไป โดยไม่รู้ว่าชะตากรรมของคนในบ้านเป็นยังไง เพราะไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของแมว <laughs> บราโอเค อันนี้ทีนี้รู้แล้วไงวิ่งยังไงใช่ไหมพ่อทำไรอ่ะ ก็อ่านอะไรไปเรื่อยแหละ รอดูมวยยังไม่นอนอีกเนี่ย มาเข้าห้องน้ำดิพ่อ หนูต้องถามนั่นแหละว่าตีหนึ่งแล้วทำไมยังไม่นอนน่ะ นี่แหละมวยกำลังดีดเลย อ๋อครับโอเคทีนี้เราต้องหนีเว้ยทุกคน เราต้องหาทางหนีทีไร่ก่อน เฮ้ยกูหนีก่อนเบชอ้าเต็มหน้ากูเลย โอเค แสดงว่าแมวตัวนี้คือตัวดำเนินเรื่องสินะ สองคนหนีไปได้แล้วกูหนีไม่ได้วะ งง เออแต่ไม่เป็นไรฮะ ได้อยู่กับเกมไม่ใช่ที่แม่งไม่ต้องอะไรมาก แมวเจอของในตู้เย็น เออไอ้ดำๆนี่คืออะไร แมวไม่ควรแดกช็อกโกแลต อ้าวนี่ก็ตายดิวะ สีกลายเป็นสีขาว โอ้ อ่า หลังจากแสงวาบหายไปทุกอย่างก็เงียบลง แมวตัวนั้นไม่รู้เลยว่าตัวของมันได้ตายลงไปแล้วตั้งแต่ได้กลืนของดำๆเข้าไป เออ อ่าโอเค มาฉากนี้นะฮะ หลังจากรับโทรศัพท์แล้วนะครับ เราจะต้องออกไปข้างนอกมั้งนะครับ โอเค เพราะว่า เฮ้ย เสียงดังมาจากหน้าประตู คือกูควรออกไปไหม นั่นคือคำถาม ถ้าออกไปมันดักหน้าเราทำไงวะ หรือมันไซส์กว่านั้นก็คือมันดักเราตรงทางที่เราคิดว่าเราจะดักโดนดักอีกทีนึง อ่ะ กูออกก็ได้อ่ะ อุ้ย เฮียแล้ว ใครเนี่ย อ่ะ ฮะ อ่ะ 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 กูนี่สตันเลย อาจจะเป็น Easter egg ของตัวเกมเก่าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วมึงจะมาหลอกแมวทำไมวะ รถกระบะที่แมวขับไม่ได้ ถึงมีคนขับก็ไม่ให้ขับ อ้าว เบรอโอเค อ่า ผู้หญิงน่าจะอยู่ในป่าข้างบ้านใช่ไหมทางนี้หรือเปล่า นั่นไง โอเค เรามาช่วยแล้ว เราคือยอดแมวนุชยังไงล่ะ อะไรเนี่ย แมว แกทำมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ก็มึงบอกให้กูมา อ้าว ว้าว โดนทุกดอกบอกว่าเก่ง เชย คือเกมแบบนี้ก็ทำให้ผมกลัวได้นะ อู่เซียงกง สาขาแถวนี้แหละ ถังขยะที่ดมแล้วหอม <laughs> อุ้ยเฮียรถถังอะไรวะเนี่ย เขาขายรถถังกันด้วยเหรอครับ เอาละ ตลาด เดี๋ยวหน้าตลาดมันซัสมากจะโดนผีหลอกไปได้ โฮลีดฉันตายแล้วมีปัญหาไหมอ้าวปลา ปลาอะไรวะ รู้สึกถึงอันตรายข้างหน้าไม่สามารถไปได้ ง่ายๆ คือไม่ให้ไป เอ้า ไอ้ชิ เกมนี้มันกวนตีนดีจริงเลยว่ะ อุ้ย เฮ้ย แมว ฉันไม่เคยเห็นแมวมาก่อนเลยนะ รสชาติจะเป็น เดี๋ยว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 เฮียแล้ว เฮ้ยจุก อ้าว อ้าว เกือบแล้วกู เกือบไปแล้ว เฮ้ยไปได้ เอาแล้ว เชี่ยดีนะกูฉลาด มีกุญแจเต็กจบเก็บครับ ได้กุญแจสถานีอนามัย เฮ้ยอะไร อะไรอะไร เอาละโดนดักไว้ได้ ไปได้ไหม ไม่ให้ไป เซฟก่อนเลย คุณ ไอ้เหี้ยผมกลัวจริงนะเนี่ยเราไปเล่นไปได้ ผมไม่ถูกกับเกมผีหนักมากเลยอะสถานีอนามัยแม่งอยู่ไหนวะ อยู่หน้านี้แน่เลย มีทางแยกครับสามทาง ลงตามทางรถทำทางไปก่อนแล้วกัน ไม่ให้ไป โอเค อืม ทางนั้นก็อันตราย ทางนี้แล้วกันใช่ไหม นี่ไง ต้องใช่แล้วแหละครับ ประตูล็อก โอเคครับ ใช้กุญแจ เฮ้ย สุด โอ้โห น่ากลัวชี้หายเลย กูจะโดนดักอะไรไหมก่อน ไอ้เชี่ยผมแม่งระแวงไปหมดเลยว่าเกมแม่งดักเยอะ โอ้โห ไอสัตว์เอ้ยทำไมต้องเป็นมุมด้วยวะ เต็มหนี เต็มหนี มีระเบิด โดนระเบิดเถิดเทิง ได้ระเบิดเถิดเทิงมาฮะ นายรามี่เนี่ยได้เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในตำบล เขาอ้างว่าเขาเห็นผี แต่ทางเราก็เข้าใจว่าเขาพยายามอธิบาย อาจจะมีปัญหาทางสายตาอย่างนี้ก็ได้มั้ง แต่พอตรวจสอบน่าเป็นปัญหาทางสมองมากกว่า แต่ที่น่าสนใจก็คือเขาได้ชวนผู้คนไปดูผีกับเขามากมาย แล้วคนก็บ้าจีไปดูผีกับเขา ต่างต่างก็อ้างว่าได้เห็นผีจริงๆ แล้วเกิดอาการประสาทหลอนกันตามๆกันในหลายพื้นที่ และคนที่อ้างว่าตัวเองเห็นผีก็แห่มาที่โรงพยาบาลแทนที่ไปโรงพยาบาลจิตเวชมากกว่า เราจึงขอยกเลิก รับคนไข้ที่ป่วยคนไหนก็ตามที่บอกว่าเห็นผีและจะแบนเขาหนึ่งเดือน โอ้โหเว้ย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว แกจะไปไหนเจ้าแมว แมว แกบ้าหรือเปล่าพูดภาษาคนสิวะ ผีมันดักหน้าห้องนะเว้ยอย่าไป ที่ฉันห้ามแกไว้เพราะเรื่องนี้แหละ เชื่อฉัน แกเชื่อฉันกันเหรอ ที่ฉันคุยกับแมวรู้เรื่องเลยเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลย ฉันว่าแล้วมันคือเรื่องจริง ฉันมีพลังจิตประสาทหลอน ฉันว่าควรหลบอยู่นี่ที่สักพักนะ เชื่อฉัน เวลาผ่านไป ฉันว่าผีมันไปแล้วแหละ เพราะพวกเรารู้ทันมัน มันคงไปแล้วแหละ เพราะบุกของมันน่ะไม่ได้ผล แต่ระวังให้ดีนะ เพราะตอนนี้ผีเอามาหลอกคนเต็มไปหมด ไปก่อนนะ ปวดขี้ เหี้ยอะไรเนี่ย เอาละปวดขี้หนักมากเลยแหละ ข้างบนมีอะไร อุ้ย ผีโครงกระดูก ฮ่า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  ไม่น่าคุยกูกลับดีกว่า เฮ้ยมึงปวดขี้อะไรขนาดนั้นเหรอ แล้วมันกลับเข้าบ้าน What the hell แล้วมันเข้าบ้านเราเนี่ยนะ ไอ้เฮียมันดักฆ่ากูไปเนี่ย หรือไง เอาละ คือ <laughs> ผมไม่รู้นะคนอื่นเขาเล่นเกมเนี่ยแบบเฮฮาหรือว่าหลาลาหรือเปล่า แต่ไม่ใช่กูแล้วหนึ่งคนเนี่ยกูกลัวจริงๆเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไป เอามันขี้จริงๆเหรอ โอ้ไอสัตว์นายอยากกินขี้หรือไงอ่ะไม่เข้าใจเลยจริง รู้ไหมฉันว่าจะขับรถหนีไว้ตั้งนานแล้วแหละ แต่เสียอย่างเดียวสตาร์ทไม่ติดเลย ถ้าแกว่างก็ไปที่อู่ซ่อมรถ และเอาน้ำมันไดเกียวมาเข้าใจไหมแต่ฉันจะพาแกหนีไปด้วย คือมันเกรียนไหมมันคงเกรียนนะ แต่มันก็ผีด้วย แต่กูกลัว กูกลัวเกมผีเกรียนๆเอาละ Where the fuck is น้ำมันไดเกียวนะ น้ำมันไดเกียวอยู่ไหน เฮ้ยเจอเออพบน้ำมันไดเกียว เอาละ ไอเสียงมันเป็นอีเวนต์สำคัญหรือไป ไม่รู้นะฮะ มันดังหลายรอบแล้ว เอานี่ น้ำมันของเอง ดีมากเจ้าแมว เราไปที่กันหน้ารอแป๊บ เวลาต่อมา เอาล่ะไปกันเถอะวู้ฮู้และแมวการามี่ก็ได้หนีไปจากที่ได้สำเร็จ แต่ทว่าชะตากรรมของที่นี่ก็มีใครรู้ว่าเขารอดไปได้หรือเปล่า อ้าว จบ อ่า เจอน้ำมันแล้ว แต่ว่ามันยังไม่จบ นะฮะ ก็คือถ้าเราหนีไปเลยก็จบเลย แต่เราต้องช่วยคนที่เหลือ มันมีอะไรในตัวไหมระเบิดเถิดเทิงนี่คือเชี่ยอะไรวะเนี่ย ใช้ระเบิดพ่อคุณ <laughs> นี่ไปต่อได้ไหม เช็คสิไม่ไปได้ รถเข็นปลาทองโกอ๋อ นี่มันมันมันมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ เราต้องไปช่วย ทำไมเราต้องช่วยด้วยวะ กูเป็นแมว ทำไมกูต้องช่วยวะ เออ นั่นดิ เดี๋ยว นี่ Resident Evil ไปเนี่ย โรงพยาบาลแถวบ้านก่อตั้งเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นี่โรงพยาบาลเหรอ ไม่น่าปลอดภัยอย่างถึงที่สุดของที่สุด กูออกได้ไหม น่ากลัวชิบหายเลย สายนี้นะครับ บ้านเหรอ นี่ก็ดูไม่ปลอดภัยอย่างถึงที่สุด อ่ะ มันก็ต้องลองแล้วเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วเสียงล็อก เฮียแล้ว ผีอยู่อ่านไม่ได้ เออเต็มหน้า เข้าก็ได้อะ ต้องการกุญแจ ระเบิดแม่งเลยโอ้แมวตัวนั้นได้ทำการวางระเบิดลงวานล้างจนสิ้นซาก แต่วิญญาณร้ายก็ไม่ได้ถูกกำจัด เพียงแค่ที่อยู่ของมันเท่านั้นที่ทำลายลงไป แล้วมันก็ได้ออกหาที่อยู่ใหม่ เอา
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร
มีฉากจบย่อยด้วย มันยังขาดของอ่ะอาจเราจะต้องกลับไปที่โรงพยาบาลหรือเปล่านะ โอเค กลับมาที่โรงพยาบาลนี้ ข้างบนนี้แน่เลยผมว่าเนี่ยแม่งมันต้องอะไรสักอย่าง กูไม่อยากคุยเลยว่ากลัวเหลือเกิน สภาพดูไม่ปลอดภัยอย่างรุนแรง เฮ้ย คุณพ่อ โอ้โห แมวเหรอ โอ้ยบ้าเอ้ย เอา กูกูตกใจหมดเลย ตัวนี้ไม่มีอะไรแต่ตัวจะมี โอ้ตกใจตดกระจายหมดเลยคุยปุ๊บโดนเลยไหม กูโดนใช่ไหม โอ้ย คิดอะไรอยู่สหายคิดว่ากูจะเล่นมุกผีโครงกระดูกในห้องวิทยาศาสตร์อย่างนั้นเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยแย่กว่าเดิมอีก เอาล่ะทีนี้คือเจอพ่อแล้วใช่ไหมแต่ว่า หาน้องชายไม่เจอไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ย
ผีหลอกวิญญาณ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
เอ้ยเด็กแว้น
ฉันจะตามแกไปทุกที่
เหี้ยอะไรเนี่ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
<laughs>
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โคตรแว้นเอ้ย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ไซ เฮ้ยมาจากไหนวะ
ฉันจะตามแกไปทุกที่
เฮ้ยมันตามไปทุกที่จริงด้วย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ผี ผีหลอกวิญญาณหลอน
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ว้าย
ฉันจะตามแกไปทุกที่
มันตามไปทุกที่จริงด้วย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อ้า
ผีหลอกวิญญาณหลอน
มันเข้ามาในบ้านด้วยปะเนี่ย
ผีหลอก
อ๋อโอเคไม่เข้าไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้าใช่ไหม ถ้าขึ้นรถเลยอ่ะ ขึ้นฮะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เอ้ยมันยังอยู่
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไปแล้ว ผีหลอกวิญญาณหลอน
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
อ้าว อะไรวะ อ่ะโอเคฮะย้อนกลับมาไกลนิดนึงนะครับผมนะตรงสามแยกที่เราจะเข้าดีไหมนะครับผมนะก็คือ ผมคิดว่าพ่ออาจจะต้องไปเจอคนสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันโดนผีหลอกวิญญาณหลอนตามจนหูกูระเบิดไปหลายรอบแล้วโอเค ซึ่งผมเห็นอันเนี้ยไม่รู้คืออะไรนะฮะไม่ได้สำรวจ อ๋อ ไอ้น้องชายนี่ดีว่านี่แมวเองเหรอนึกว่าโดนผีหลอกไปไกลเลยนะแมวโง่เดี๋ยวผีรู้ทำไงแจกนิ้ว เอานิ้วกลางไปกิน <laughs> เฮ้ยแมวมันทำได้ไงวะเนี่ยแกไม่ใช่แมวแกเป็นแมวผี อ้าวเงียบถ้าเงียบอ่ะ เออ คงต้องไปซ่อนที่อื่นแล้วแหละไม่รู้ว่าพ่อกับพี่หายไปไหนนะแกเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ อ้าว เข้ารวมตีอ้าวมีเสียงกิ่งอันนี้อาจจะเป็นกับประกาศว่าแบบ ในนี่หรือเปล่านะฮะอะไรนะ เอ่อเหมือนกับเข้าเข้าทางหลักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เซฟก่อนอ๋อ quality เพิ่ม ทีนี้ถ้ากลับมา ข้างบนตรงนี้ เฮ้ยจ้าอ้าว พ่อ ไอ้ตั้งนั่นเองจริงเหรอหรือเป็นผีปลอมตัวมาเป็นเองเนี่ย ใช่ฉันเป็นผีฮะ ฮะฮะอ้าหล่อเล่นพ่อคนเป็นเป็น แมวแมวแมว แมวบ้าเลยเนี่ยหุบปากฟังไม่รู้เรื่องแล้วอีสาวอยู่ไหนไม่ได้มากับเองเหรอ ก็หาอยู่เนี่ยแหละไปหาด้วยกันดีกว่าพ่อสองคนหนึ่งตัวแมวตายเรารอดพ่อ เออ เอ็งไปแถวบ้านร้างแล้วกันนะไปยัง พ่อเขารวมอ้าวเชียได้ตี้เฉยว่าแต่เฮลสถานที่ปลอดภัยแม่งมีไปบ้านร้างบ้าป่ะวะ อ่ะชิบหายแล้ว โอ้ อยู่นี่เองไอ้ผีระยำมึงเอาลูกสาวกูไปไหนกูไม่กลัวมึงหรอกดูทรงแล้วมึงก็แค่คนเอาผ้าคลุมหัวชัดเจอตีนกู ตีมันเฮ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน emerge ไอ้เหี้ยการต่อสู้ก็มาตื้อผีหลอกวิญญาณหลอน Special Attack มีไหม Protection เอ้ย เออเอาดิ โอ้โห Special ไม่มีตีมันโง่เลยแหละ Special มีไหม จิ้มตาอืม เอ้ยตาบอด เอ้ยเอาดิเอาดิ ยังคิดว่าเป็นผีแล้วเก่งมากเหรออืม อุ้ยโอ้โห ตีแรงตีแรง เอาดิ เตอร์บัน ผีซ่อนผีซ่อนผีซ่อนเหรอ เอาละโอ้โหสู้ได้อย่างงี้ไอเชี่ยนี่อะไรวะเนี่ยมันเปลี่ยนโทนเฉยเลย จิ้มตาอืม โจมตี เอ้ย ว้าว จิ้ม เฮ้ยหลบได้หลบได้ อ่าจิ้มตามัน นี่ไง อุ้ยโอ้โหตีแรงนี่ไงตาย โอ้โหปาร์ตี้แมวธรรมดาชนะ ชนะแล้วเป็นไงล่ะลูกโหดไหมโหดไหม โหดโหด ใครก็ตามที่ได้อ่านข้อความนี้โปรดไปที่บ้านฉันก่อนถึงอู่ซ่อมรถแล้วใช้รหัสผ่านนี้เปิดดู คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของฉันด่วนรหัสคือหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ อ้าวนี่มันคือของ สาวหรือเปล่าอะไรวะเนี่ยนี่กูมาทางนี้ได้ยังไงวะมันเปลี่ยนโทนเฉยเลยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กรหัสหนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์ อ่ะถูกต้อง มีคลิปวิดีโอถูกเปิดค้างไว้อยู่ คลิปคือมือปราบผีข้างโรงพยาบาลร้าง โดย YouTube แอท อิซึคาชิโด
กูว่ากู
เอาละ
วีเอามึงจนตายรอบสอง
<laughs> อันนี้มือปราบผีเหรอ่ะ
ตีมัน น่ากลัวจังเลยครับ บทนี้ต้องใส่ท่าไม่ตาย โอ้มันโอ้สุดยอดเลยครับโอ้แค่นี้เหรอ
<laughs>
อ๋อ อ๋อ
มึงลงทุนไปไหมวะ คนในคลิปคือหมอผีปะต้องโก เขาใส่อยู่ข้างๆตลาดเราไปดู โอเคไอ้เหี้ย กูเจอเหี้ยอะไรเนี่ย ไปฮะ เผื่อเราจะไปช่วยหมอผีเขาได้ ไม่ให้หมอผีช่วยเขาได้ หมอผีไม่ต้องโกอยู่ไหม หมอผี สู้มาเห็ดหยังแต่เช้าเนี่ยกำลังเตรียมของอยู่บ่ ผมได้ดูคลิปมือปราบใน YouTube แล้วครับ ผีมันออกอาละวาดหมอผีไม่รู้ได้ไงอ่ะ ผีบ้าบออะไรกูกำลาบมันไปนานแล้ว ขอร้องเลยครับ คนเดือดร้อนทั้งอำเภอตำบลจังหวัดหมอผีลูกสาวผมหายไปไหนไม่รู้ด้วยอ่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่าผีโตนั้นยังตายไม่สมบูรณ์เราต้องไปทำลายให้สิ้นซาก มันคือผีอะไรเหรอครับ หมอผีไม่ต้องโก มันคือผีโรงพยาบาลร้างที่มีประวัติอาชยาวนานมีอิทธิฤทธิ์ร้ายแรงแต่กูเคยกำจัดมันไปแล้ว แต่มันยังตายบ่ของแท้ เอ้ย แต่มันยังบ่ตายของแท้ มันตายปลอม <laughs> มัน อีสานเลยเหนือ แล้วทำไงมันจะตายแท้ล่ะหมอ สงสัยเฮาต้องทำลายโรงพยาบาลนั่นให้สิ้นซากแล้วแหละ ระเบิดใสสายระเบิด เนี่ย ระเบิดเถิดเทิง นี่ไง แมวพกระเบิดด้วย <laughs> เฮ้ย เป็นไปได้จังไดแมวระเบิด มานี่สิ ระเบิดถูกยึด ไปเร็วหมอผีก่อนที่มันจะแย่กว่านี้ เอาไปโรงพยาบาลล่าง หมอผีโก้เข้าร่วม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอะไรเนี่ย เพลงธีมป่าบอส โอ้โห ปาร์ตี้ผู้กล้ามาแล้ว นี่ไง มาโรงพยาบาลล้าง มึงเจอกู ลีกขุนใจอยู่นี่ เข้าไปเลย อ้าว เฮ้ย สาวเองไปอะไรเปล่า พ่อช่วยดูด้วย อ้าว แล้วมึงวิ่งไปไหนล่ะ เฮ้ย มันแปลกๆ จุด X นั่นคือเหยียบตายหรือเปล่า หรือว่าจุดปราบผีไม่มีอะไรอีก หรือว่าเป็นใบข้างบนหรือเปล่า จากผีหลอก เอาไปแล้ว จ้าบาบาผมมาเล่นว่าวเฉยๆครับไม่ได้ลบหลู่ขอโทษครับ ตายเท่านั้น เขาจะเออ จาก เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย มึงฆ่าคนอีกแล้วเหรอ มึงมาตัวตัวกับกู เอาละ เอาละ ตัวตัวเลยเหรอ มันอยู่ไหนนะวะ แล้วมึงมาเล่นว่าวอะไรในนี้ก่อน ชิบหายแล้ว มาโพด หาห้องเสียง หาห้องหลบ โห อ่า มันมา โอ้โห สุดยอด หายไปแล้ว หายไปแล้ว วิธีเดิมยังได้พ้น ครั้งก่อนกูก็มาลบในห้องนี้แหละ เอาไงต่อนะครับ หมอผีไม่ต้องโก หาจุดวางระเบิดเลย เดี๋ยวกูคุ้มกันให้ โอเค ได้ แล้วไอ้ผู้หญิงมันอยู่ไหนแล้ว นี่แน่เลยครับ จุดวางระเบิด วางมองนี่แหละ เอา ไอ้เชี่ยผีแม่งถือมีดด้วย หยุดอย่าขยับ ไม่งั้นตัวประกันตาย วางหุ่นลงซะนี่คือคำสั่ง พ่อช่วยด้วย พี่ ทำไงดีล่ะลูก มึงปล่อยแม่หญิงคนนั้นไปเดี๋ยวนี้ แล้วมาเจอกันสักรอบดีกว่า ก็ลองดูสิ รอบนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่า เอาละ ไอ้เชี่ย มา การต่อสู้อะจิ้มตามันมันตาบอดอยู่แล้วเป็นไรเปล่าวะ จิ้มไหนมีเวทโอ้โห inflict ไฟ thunder โอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ย เอา sleep ไปก่อนแล้วกันครับ อุ้ยมันดูดเลือด โอ้โห นี่หลับไหมไม่ได้ผล จิ้มตาตาบอด เอ้ยเอาเว้ย ตี ตีตีอีก ตีอันนี้ magic ไฟใส่มัน นี่ไงร้อยยี่สิบหก เอ้ย ตายไหมตายไหม เอ้ย แมวว่าว ตีตีตีเวทขั้นสามไป เวทขั้นสองอุ้ยมันดูดเลือด เฮ้ยโอ้โหแมวหลบได้แมวดอท ไล่ไฟตี เอือ ผีตาย เรียบร้อย ไม่จริงไอหาหมอผีมาต้องโก ไม่เป็นไรนะอีหนู ค่ะไม่เป็นไรรีบไปเถอะ เร็วรีบวางระเบิดเร็ววิ่ง เอ้ย เอ้ย อ้า ผีข้างโรงพยาบาลร้างได้ถูกกำจัดลงอย่างสมบูรณ์เลยทีเดียวพร้อมทั้งโรงพยาบาลร้างก็ถูกทำลายพวกเขาทั้งห้าและผู้คนก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขจบ เอ้า What the fuck